วันนี้เราจะมาดูสรรพคุณของว่านหางจระเข้กับความสวยของผู้หญิงนะครับ มีสรรพคุณ เรื่องแก้สิวแล้วก็ทำให้หน้าใส แล้วก็ ทำให้จุดด่างดำหายนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับก่อนอื่นก็เอาใช้ว่านหางจระเข้อายุประมาณ 1 ปีถึง 3 ปีขึ้นไปนะครับ ประมาณปีกว่าเอาที่มันใหญ่ๆนะครับ เริ่มแรกมา หลังจากนั้นเราก็เอามาหั่นให้ได้เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ พอหั่นเสร็จปุ๊บก็ล้างด้วยน้ำครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บเราก็จะเหลือได้ชิ้นเล็กๆอย่างนี้ครับ แล้วก็ถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องล้างยางออกให้หมดนะครับ จะคัน วิธีการก็คือเราจะมาเริ่มทำให้สวยกันนะครับ วิธีการคือก่อนอื่นเราเอาทาที่หน้านะครับ ค่อยๆลูบทั่วหน้านะครับ ก็เริ่มก็ต้องทาให้ทั่วครับอย่างนี้